เดี๋ยวนะ สันทุตัวที่น้ำตา เอ๊ะ อะไรมีไหนเนี่ย ขากล้อง ฮัลโหลเทสเพียงมาหรือยัง เนี่ยอยู่นะ สัญญาณดีไหม สัญญาณดีไหม ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จะไปไหน หาเธอ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวไปหา อุ้ยอุ้ยแม่ โอ๊ย ไม่มีขากล้องนะ <coughs> นอนเอานะ คนนอน โทรศัพท์นอน โทรศัพท์เครื่องที่เป็น พี่เพียงมายัง พี่เพียงมาหรือยังคะ พี่เพียงเม้นสิ เม้นสิ มีไหม เออ ไร ไรยอดไลค์มีอยู่นะ ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จากไปไหน ร้องคาราโอเกะ ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จากไปไหน ไหนพี่เพียงมายังเนี่ย เมมไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยพี่เพียงเมมไม่ได้ เลยขึ้น
ร้องคาราโอเกะฉันจะอยู่ตรงนี้
ไลค์ให้พี่เพียงหน่อย เมมช็อตไม่ได้หรือเป็นไรอะ ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จาก โอ้นั่น หมุนกะ ก็ ห้าจี นะ ห้าจี นะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> นั่น หัวเราะดัง อยู่ในห้องไม่เป็นไร เออ มาคุยกันหน่อย คุยกันหน่อย ยังไม่นอน ยังไม่นอน ร้องเพลงกันไหม กินข้าวหรือยัง แม่ไปเย็นแล้ว แม่ไปสักพักหนึ่งก็ หลับ เออ ฟื้นขึ้นมาได้ตัดคลิปสั้นๆ อ๋อ มัน ห้าจี แล้วนะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพรดูก่อนนะคะ หรือชื่อหรือชื่อเปิดอยู่ เดี๋ยวพรดูก่อนนะคะ เกิดจากอะไรขึ้น ดีหรือยังคะ ดีหรือยัง ฮัลโหล test ฮัลโหล test ดีหรือยังคะ มันเป็นอะไร มันคอมเมนต์ไม่ได้อะ เดี๋ยวพรเช็คให้นะ เดี๋ยวพรเช็ค เช็คว่า เป็น ห้าจี ไหม เดี๋ยว ห้าจี นะพี่เพียง ไม่มีใครเลย ไปแล้วไปจากไปไหน บอกมาได้ไหม ให้ฉันช่วยซับน้ำตา สัญญาณไม่ดีใช่ไหม ฉันเธอมา ฉันจะรักษาด้วยหัวใจ ไม่ได้เคยคิดจะแทนที่ใคร แต่ถ้าคนไหนทำเธอทุกทน โอ้ ฉันคนนี้ก็มีสิทธิ์ ฉันก็รักเธออยู่ทั้งคน หมดทั้งใจ อะไรกับเธอมากไป บอกมาได้ไหม ให้ฉันช่วยซับน้ำตา ส่งใจให้ซ้ำซ้ำของเธอมา ฉันจะรักษาไว้ด้วยหัวใจ ด้วยหัวใจที่เหมือนเดิม ลงก่อน <laughs> ลงก่อน ไม่มีสัญญาณเหรอพี่ ฮะ มันสัญญาณมันก็เต็มนะ ทำไมมันไม่ดีอ่ะ หมุนไม่หมุน หมุนไม่หมุนเลย หมุนไม่หมุน อะไร หมุนไม่หนุนเลย เหรอ หมุนไม่หมุน หากคำว่ารักมันร้ายกับเธอมากไป บอกมาได้ไหม ให้ฉันช่วยซับน้ำตา ส่งใจให้ฉันซ้ำของเธอมา ฉันจะรักษาไว้โดยหัวใจ หากคำว่ารักมันได้กับเธอมากไป บอกมาได้ไหม ให้ฉันช่วยซับน้ำตา ส่งใจให้ฉันซ้ำเติมมา ฉันจะรักษาไว้ด้วยหัวใจ ว้าว สวัสดีค่ะ <chuckles> พี่มาแล้ว <chuckles> คุณคู่ คุณคู่มาแล้ว <chuckles> ไม่หมุนนะ หมุนแล้ว หยุดแล้ว อ๋อ นั่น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  สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์เรามาไลฟ์เล่นกันสักหน่อยเนาะ วันนี้ก็เหนื่อยทั้งวันอยู่นะ ตอนนี้นอนตอนเย็นน่ะ แม่แม่กลับไป แม่กลับไปสักพักแล้วก็นอนเลย นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาตัดคลิป ขอบคุณนะคะ คุณพล เออ ไลฟ์คุยกับเรานี่แหละ เนาะ ไม่ได้คุยกับใคร <laughs> ชอบเพลงนี้อ่ะ
เริ่มสิ่งดีๆ เริ่มที่ซันไบ
สวัสดี อ่า สวัสดีค่ะพี่ นั่น พี่บ้านมานะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
ทอดอร่อยเข้มข้น
ดีแล้วค่ะ
ซันไบ คืออย่างที่เอิญเล่าเลยว่าคุณหมอแนะนำให้เอิญเปลี่ยนมาใช้ CeraVe ล้างหน้านะเขาใช้อาบน้ำด้วยก็ได้ CeraVe เขาออกสูตร เอส เอ แบบ
ดีแล้วสวัสดีครับ
มีอยู่ที่ แปดสิบแปดมิลลิลิตร คือสะดวกมาก
อุ๊ยอุ๊ย
สูตรคือชุ่มชื้น
อุ๊ยอุ๊ยเออ <laughs>
มีเซราไมด์เสริมให้ผิวแข็งแรงด้วย
สบายเนาะ สบายดีหรือยัง สบายดีไหมนั่นน่ะ ทำงาน ทำงานทั้งวันเล่นโทรศัพท์อีกแล้วเนาะ เออ <chuckles> ชัดเจนจ้า คุณทินทินจากพี่เพียง มาฟังร้องเพลงนะ ฟังร้องเพลงนะ ฟังร้องเพลงนะ คุณพี่ทิน พอจะร้องเพลงนะ คงคิดว่าผมหลับเนาะ อุ้ย ไม่ได้เกี่ยวถามพี่เพียง พี่เพียงเขาคอมเมนต์ไม่ได้ ก็เลยลอง ลองขึ้นดู นี่พี่เพียงคุยหน่อยสิ <laughs> ว่า <laughs> เออ ฉันจะอยู่ตรงนี้ยกมือไหว้รอบห้องเด้อเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลองโทรศัพท์ดู พี่เพียงพิมพ์ให้พี่คู่กันหน่อยสิ ฉันจะต้องดู จะร้องเพลง เออ ไม่ได้เลย เออ โอ้ยเนาะ เปิดการมองเห็นให้ตัวเอง มีคนมาดูมั่งเนาะ <laughs> เออ พี่เพียงทานข้าวหรือยัง พี่ทีนถาม ทำไมต้องยกมือไหว้คะ เออ รักมันร้ายกับเธอมากไป บอกมาได้ไหม ให้ฉันช่วยซับน้ำตา ให้ฉันช้ำของเธอมา ฉันจะรักษาไว้ด้วยหัวใจ ไม่ได้คิดจะแทนที่ใคร แต่ถ้าคนไหนทำเธอทุกข์ทน สวัสดีมารองครับพี่เวียงใจนะ จากพี่นะ พี่บ้านนะ ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ทานข้าวเย็นจากพี่เพียงค่ะ ไม่มีใครทานข้าวเย็นนะ <laughs> เออ สาวๆเขาไม่ทานข้าวเย็นกันหรอก เออ <laughs> เนาะพี่เพียง สาวๆเขาไม่ทานข้าวเย็น หมุนแล้วหมุนค่ะ นั่น โอ้ยเนาะ เจ้าของช่องอยู่ไหน เอ้า ไม่เห็นหน้าเห็นตาเขามั้ง <laughs> อยู่นี่ค่ะ เออ พี่บ้า อยู่นี่ <laughs> อยู่นี่จ้า อยู่นี่ อยู่นี่ อย่าโชว์นัก เออ ไม่ได้ เดี๋ยวฝรั่งมา <laughs> เออ โชว์นักไม่ได้ เดี๋ยวฝรั่งมา เออ <laughs> โชว์นักไม่ได้ เดี๋ยวฝรั่งมาเด้อ ฝรั่งมาเยอะ ช่องนี้ให้เห็นแค่นี้ค่ะ <laughs> ใช่ คน คนสวยไม่ต้องไปดูเยอะ ดูแค่นี้ก็พอ <chuckles> ใจฉันช่วยซับน้ำตา จงใจช้ำของเธอมา ฉันจะรักษาโดยหัวใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กดใจให้สาม ขอบคุณค่ะ อ้าว จะไปไหนคู่กัน <laughs> กลับมาก่อน <laughs> เออ ช่างเขาเถอะ ก็เป็นแบบนั้นแหละ <laughs> ทานข้าวหรือยัง พี่ทีนทานข้าวหรือยังคะ ส ลายทาง
ย่ายังเปล่งประกายด้วยมิเนเร่ที่มีสิบแร่ธาตุดื่มแล้วยัง
ใช้ทุกโมเมนต์ให้มีชีวิต
เอาเน็ตไม่ดีแล้วเหรอ
อัปโหลดมาเลย เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิต
เน็ตเน็ตหายไปแล้วเหรอ เงียบไปหมดเลยอะ ไปไหนกันหมดละไม่มีเน็ตแล้วเหรอ พี่เพียง นั่น เสียงดังจี๊ดจ๊าด ได้ไม่ลำบาก คอมเมนต์ไม่ไม่ได้ค่ะน้องพรลองขึ้นไลฟ์ก็ไม่ได้นั่น อ๋อแปลกเนาะคอมเมนต์ก็ไม่ดี เออที่ช็อตคอมเมนต์ไม่ได้พี่เพียงอ่ะ มันเกี่ยวกับอะไรหรือเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่าหรือว่าทำซ้ำอีกสักวิดีโอดีสดๆหืม เราลองทำสอดสักอีกวิดีโอดีไหมพี่เพียง เออมันเกิดจากอะไรอ่ะ เออแปลกมากเลยเนาะ อืม งงมากเนี่ย อืม มันจากไหนอ่ะแปลกมากเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้น เอ๊ยิ่งคนน้อยๆอยู่เออ คอมเมนต์ยังมาหายอีก <laughs> ไอ้ดีไปคอมเมนต์ให้พรด้วยเด้อเออว่างๆคอมเมนต์ให้พรด้วยนะ เออ นี่ไหนไหนมด ลองขึ้นดูข่าวมีปัญหาอะไรหรือ คุณคู่กันนั่นแหละนั่นแหละ คุณก็ <laughs> พี่เพียงว่าเลยพี่เพียงด่าเลย <laughs> เนาะ โอ้เดี๋ยวนะคุณพรขอโทษทีนะกล้องมันขยับมันมีไม่มีขากล้องพรไม่ได้ใช้ขากล้องเด้อกำมาได้เด้อ ไม่ได้คิดว่าจะไลฟ์เด้อ ขี้เกียจเด้อ ขี้เกียจไลฟ์เด้อ นี่ไม่ได้ทุกช่องไม่เฉพาะช่องนี้อ๋อ พี่ไม่ใช่พี่พี่ครูกันนะพี่เพียงเขา พี่เพียงเขาคอมเมนต์ไม่ได้ ทักมาหลังทักมาข้อความอีกอันให้พรดูบอกให้พรขึ้นไลฟ์ให้หน่อยเพราะว่าทำไมมันคอมเมนต์ไม่ได้เธอรู้เปล่า ฉันไม่ได้ตั้งใจคิดจะไลฟ์หรอกขี้เกียจ <laughs> ไอ้คิดจะไลฟ์ก็ไลฟ์ตั้งแต่กลางวันแล้ว เขาหน้าลงไปเลยเอาหน้าลงไปเลย เออหน้าลงไปเลย <laughs> เอาหน้าลงไปเลยโอเคโอเค เอออย่างนี้แหละมันไม่ดิ้นดี เนี่ยอยู่หน้าอยู่เฉยๆนี่แหละ ไม่ได้คิดมาไลฟ์โชว์อะไรหรอก ไม่เอาหรอก ไม่ชอบ ก็อยากเปิดการมองเห็นแล้วถามพี่เพียงดูว่า ถ้าเราขึ้นไลฟ์เนี้ยมันจะมีการเปิดมองเห็นไหม ช่วงนี้วิดีโอพรไม่ดีนะ พี่คู่กัน ของผมไม่ได้ทุกช่องคลิปช็อต เออ พี่คู่กันไปดูวิดีโอพรสิ เธอตกใจไหม เธอว่ามันน่าตกใจไหม ฉันไม่ดู ดูวิดีโอให้พรซ้ำให้หน่อยสิ มันไม่มีคนดูเลยนะ ยอดวิวหายไปหมดแล้วเนี่ย นั่นถึงว่า เอ๊ะ ทำไมเราเป็นแบบนี้ พรก็ว่า น่ะ หรือว่าจะขึ้นไลฟ์ว่างๆ กลางกลางวันตอนที่เราว่างขึ้นสัก ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีประมาณนี้อ่ะ อืม ใช่ พี่เพียงก่อนเหรอคะ ตอนนี้พี่เพียงเขาโดนเหมือนพี่ พี่คู่กันแล้ว เออ พรก็เลยว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวกับช่องเราหรือเปล่า เมื่อกี้ คอมเมนต์เมื่อกี้ในช็อตหายค่ะ สองรอบน่ะ แล้วพี่เพียงก็เลยทักมาอีกอันหนึ่งให้พร เราคุยกัน แล้วก็ลอง แล้วก็ลองขึ้นดูซิว่า มันเกิดปัญหาอะไร หรือว่าช่องเราโดนปิดกั้นหรือเปล่า อย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะพี่เพียงเนาะ พรก็กลัวว่าช่องเราโดนปิดกั้นไหม พี่ไปดูคอนเทนต์อาหารพร ปกติเราจะ คนจะดูของเราเยอะมากใช่ไหม อย่างน้อยก็หนึ่งร้อย อย่าง ยี่สิบ สามสิบเนี่ยไม่มีนะ หลักร้อยขึ้นถึง สองสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย พัน อย่างเงี้ย แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ เธอไปดูสิ สามวัน สองสามอันมันไม่ขึ้นเลยอะ ดีแล้วเธอ ดีแล้วเหรอ? เออ ดีแล้วเหรอ? อืม อาหารพรอะ ปกติมันไม่เคยนะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นี่ไม่มีหรอก เหมือนกันทุกช่อง เหรอ? อืม เออ พรไม่ใช่ขยันขนาดนั้นหรอก มานั่งไลฟ์เล่นๆ ไม่ใช่คนอยู่เฉยๆ ไม่ได้ว่างขนาดนั้นหรอก คุณ ฉันไม่ชอบหรอก อันนี้ไลฟ์ ไลฟ์อยากเปิดการมองเห็นให้ตัวเองเฉยๆ เปิดให้ช่องดู อืม สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ หัวใจกอหัวใจกอพี่เพียง โอ้ สู้ๆสู้ๆค่ะ <laughs> พรไม่ชอบมานั่งเล่นไลฟ์คุยกันหรอก คนละสไตล์เราไม่คอยว่าให้ใครหรอก แต่เราไม่ชอบแค่นั้นเอง อ๋อ คุณคู่กันก็ไม่ได้ ใช่ๆ คู่กันก็คอมเมนต์ไม่ได้ เหมือนกัน พี่ฉัตรคอมเมนต์ไม่ได้ เหลือแต่ร่างเดียวสีชมพูอะนะ เออ ไม่อ่านเลย อ่าน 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 อ่านสิ คู่กันก็ไม่ได้ ใช่ ไม่ได้ พี่คู่กันก็ไม่ได้ พี่ พี่ฉัตรชัยก็ไม่ได้ แต่ข้างล่างน่ะเม้มได้ เม้มใต้คลิปได้ แต่เม้มข้างบนไม่ได้ ต่อคนอื่นนี่ได้ อ่าน อ่าน อ่านสิคะ อืม พี่ฉัตร พี่คู่กันก็เหมือนกันทุกช่อง คอมเมนต์สามรอบแล้ว อืม ช่างเถอะ ไม่เถอะไม่เป็นไร เดี๋ยวพรจะเอาน้องเหนือไปคอมเมนต์ลองพี่ พี่ เออ ไม่ ไม่ใช่พี่เพียง พี่เพียงก็ลองกดข้างล่างน้องเหนือที่ต่อจากพรก็ได้นี่ เออ หรือคลิปที่ตรง ตรงข้างล่างน้องเหนืออะ ลองดูซิว่ามัน มันจะได้ไหม เออ ลอง ลองดูซิ เออ ลองดูซิ อืม อืม ลองดูซิมันได้ไหม อืม ลอง ลองไปที่ ที่ว่า ที่น้องเหนือใต้คลิปอะ อาจจะเข้าใจแล้วค่ะ คู่กัน เออ <chuckles> เออ นั่งคุยกันก่อนก็ได้เนาะ อย่าเพิ่งนอนล้ำเหลือ เดี๋ยวก็นอน เดี๋ยวพรก็ พรจะบอกตรงๆเลยนะ พรจะนอนประมาณ สามทุ่มนี่ยังไม่ใช่นะ สามทุ่มประมาณสี่ทุ่ม ถ้า ถ้าวันนี้ วันนี้นอน นอนตอนเย็นใช่ไหม ตอนเย็น แม่กลับไปแล้วสักพักหนึ่งพรก็นอนง่วง นอนเสร็จแล้วอะ เออ วันนี้น่าจะนอนดึกอยู่ <laughs> ขอบคุณ mini heart ค่ะ เข้าใจแล้ว ขอบคุณ mini heart ค่ะ ขอบคุณค่ะ เพราะว่านอนไปตอนเย็นไง แล้วฉันจะนอนได้อีกล่ะ ตอน ตอนนี้ยังไม่ได้ เดี๋ยวออกกำลังกายให้ ให้ ให้ ให้ดีๆหน่อย เราออกกำลังกายเสร็จแล้วก็อาบน้ำได้อยู่นอน อืม ดึก ดึกดึกยังไม่อยากเม้มหรอก ตอนเม้ม ถ้าใครมาทักตอนดึกๆก็หยุดก่อนก็ได้ หยุดก่อนก็ได้ <laughs> ไม่ใช่คนขยันขนาดนั้น <chuckles> สัญญาณปักหมุด ไอ้หยังปักหมุดมันหยังนะ <laughs> โอ้ สัญญาณบ่ดีกะ อ๋อ สัญญาณบ่ดี อืม สัญญาณไม่ดี คนก็ไม่เม้มไอ้ข้อ ข้อความอาหารก็มีใครดูแปลกมากเลยอะ อืม อืม ยอดอาหารน้อยมากค่ะ ใช่ เป็นไรไม่รู้อะ งงมากเลยอะ วันนี้พรทำที่หอยใช่ไหมที่ที่วันนี้หลานมาแม่มาใช่ไหมทำพากันไปตลาดเสร็จแล้วก็มาทำหอยเนี่ยพรก็มาต้มลองลองพรก็ลองนะเป็นคนชอบลองเปลี่ยนเปลี่ยนโมเมนต์ตัวเองบ่อยๆอันไหนที่เราทำไม่ได้พรก็จะเปลี่ยนใหม่ตอนนี้พรลองเปลี่ยนที่ช็อตเห็นไหมมันจะเป็นอยู่จากปกติมันจะหกสิบหกสิบวินาทีใช่ไหมเป็นหนึ่งนาทีใช่ไหมหกสิบวินาทีเป็นหนึ่งนาทีใช่ไหมแต่ตอนนี้คุณพรทำอ่ะเกียบสองนาทีแต่ไม่ถึงสองนาทีมันจะอยู่ที่ช็อตพรก็อยากรู้ว่าถ้าลงตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะมันจะมีคนไปดูไหมเดี๋ยวลองกันเราลองดูกันแต่ถ้าเราทำช็อตน่ะมันจะมียอดยอดเงินน้อยกว่าวิดีโอยาวนะเพราะช็อตนี้เขาจะดูดูไปจะได้ศูนย์จุดสี่ประมาณนี้พรไปดูแล้วนะเออพรไปดูแล้วจะมีศูนย์จุดสี่ค่ะ <laughs> จากรายได้นะต้องทำเมนูประหลาดประหลาดหน่อยเออจะอีหยังประหลาดเนาะไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้พรจะทำอะไรอืมไม่รู้จะทำอะไรตอนนี้อะพรุ่งพรุ่งนี้อะก็จะตัดแกงผักหวานใช่ไหมเออแกงผักหวานลงอีกรอบหนึ่งก็เป็นไข่มดแดงเอ๊ะหรือจะทำเป็นต้มไอ้อันนั้นดีอะตำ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 ส้มที่เขาทำกันนะเนาะตำอะไรนะเขาเรียกว่าตำเส้นตำมั่วตำอะไรน่ะตำแตงอะไรนั่นน่ะพวกยำอย่างเงี้ยเนาะแต่เมนูยำนี่เรายังไม่เคยทำนะลงเลยเธอเข้าใจแล้วอ๋อโอเคโอเคนอนแล้วนะนอนแล้วนะไปนอนกันเลยแป๊ะเดี๋ยวจะออกกำลังกายเสร็จแล้วก็อาบน้ำยังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ไปอาบน้ำก่อนนะคะ <laughs> พี่ดีนไปเด้อพี่คู่กันไปเลยเด้อไปอาบน้ำละออกกำลังกายอาบน้ำบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าฝากไปดูคลิปให้พรด้วยเด้อพี่ดีนไปดูคลิปให้พรด้วยเด้อมาแล้วก็ดูให้หน่อยเด้อไปเที่ยวสาวไม่กดเราร่างเลยอ่ะ <laughs> พี่เพียงบ๊ายบายเที่ยวไปที่น้องเหนือเออเออลองไปที่น้องเหนือโอเคบายบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า สัญญาณก็ไม่ดี พี่ครูกันก็ไม่เห็นบ่ายไปไหนละ ฉันไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฉันจะไปแล้วนะ ออนไลน์ก็ไป เออ อ๋อ ไล่ก็ไป <laughs> อะไรล่ะ ไล่ตรงไหน เนี่ย เดี๋ยวฉันจะบีบคอพี่กันเนี่ยแหละ <laughs> พี่เวียง ดูด้วยว่าเราไล่กันน่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะน้องพร จ้าพี่เวียง ขอบคุณจ้า <laughs> ไปละ ไปละ โอ้ย ฝันดีนะคะพี่เวียง ฝันดีค่ะทุกคน ไปละ นั่น ออกไม่ได้อีกนั่น เออ อย่างละ